ชื่อว่าอะไร ผู้ใด อีนางแตงโม อีนางแตงโมแล้วก็อันนั้นคือเอฟซีจังไหน ของทางผม อีนางนางว่าก็เว้าไป เดี๋ยวมันพอมามึงตาย มา เอฟซีมันแตงโม
แตงโม
โอ้ย เออ โอคารักก็ได้เนาะ อันนี้ของอีนางแตงโมขอสร้างสะสมบุญกับแม่ครูไปเรื่อยๆ แต่เจ้าผู้ใดถือว่า แล้วเจ้าผู้ใดถือว่าอารมณ์ดีผู้ข้าก็เป็นบ้า หาแล้วมันใจหัวหยิกหัวหงองไปก็ตาม แล้วถือว่าถ้าก็อีพอความสุขทางใจว่าครับ เออ ไม่เป็นไรอ่ะ ให้อีนางละอองดาวมือโขกมือรักมือโขกมือหวาน อายุวรรณะสุขะพละพร้อมครอบครัวนะลูกเนาะ มือดีรวย คือได้ว่าหลายก็มีหรือเปล่าเดี๋ยวก็ตาม
เอามาให้ยิ้มเลยเจ๊เอก
อันนี้จังแม่ อันนี้ของเอฟซียิ้มหวาน
ครับปู่
เออ รวมถวายรวมค่ะ เอาอีพอ ให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ หางมือคือแบบทุกผู้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
มากว่ะ
สิริมนต์ค่ะ
อันนี้นางสิริมนต์ ภาระเดชขอถวายปู่ตา เออ ด้วยเงิน 250 บาทค่ะ นี่ล่ะ การทำบุญบ่ได้เลือกชั้นวรรณะ การทำบุญบ่ได้เลือกว่าผู้ใดสิรวยสิทุกข์เนาะลูกเนาะ
ครับ
มันอยู่ที่มกที่ใจเด้อ ผู้รวยบ่ถวายกับมือ ผู้ทุกข์ถวายกับมือเนาะ
ครับ
เออ มันแล้วแต่ใจไผมันนะลูก ถืกเลขก็ถืกบ่ท่อกันเนาะ เออ ผู้ใดผู้บ่ได้เนาะ ขอให้เจริญเจริญเด้อ อีนางสิริมนต์ ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน สุขภาพแข็งแรง หามือดีได้เนาะ หมดยัง อันนี้ของอีนางนางน้อย ขอสะสมสร้างบุญไปทีละนิดทีละหน่อย ถวายวันละนิดจิตก็จะแจ่มใส วันไหนแจ่มใสก็ไปเต้นใส่กระจก ก็ไปเงยเงาดูว่ากูสวยไหม นะ นะ เบิ่งกับแอนใช่เลย ซึ่งนั่งหนักหน่อยก็เปิดน้ำเขา เริ่มเป็นหลายก็ที่พ่อกับฉันเกิดบน นั่งหนักหน่อยเริ่มม่วนไปหนาเนาะ เออ อะ ดูเด็กมือแห้งมือโขกมือรัก สุขภาพแข็งแรงกับพ่อนะลูกเนาะ ดีแล้วละ เป็นบ้าไปเลย มันจะม่วน เอาหมดแล้ว ข้างนี้ว่ะ อันนี้ข้างนี้ของนางนงเยาว์ว่ะ นางนงเยาว์ โฉขวัญฟ้า จากนิวซีแลนด์ โอ้ ว่ามันประกวดนางงามมือนิวซีแลนด์
โอ้
นางไปว่ามันเก่าอ่ะ อ้าว คือนางนงเยาว์มือโขกมือรักมือโขกมือหมาน สุขภาพแข็งแรงเนาะลูกเนาะ หางมือดีใจแล้วลูกเด้อ จะเริ่มจะเริ่ม
สาธุ สาธุครับ
ที่พ่อให้ไปทั่วทีปมาว่า คันว่าเฮ็ดทั่วทีปลูกหลานสิได้หัวคือเนาะ อีนางหยังเป็นนางคือเป็นนางสาวเอาผัวจะรวมแล้ว เป็นไม่ห่างเจ้าได้เทือไม่ห่างเจ้าได้เทือจังบักแล้วบักเดือมันบ่บักใครมันอยู่ต้น
โอ้
ที่พอจะว่าเขาได้แค่เป็นร้านเนาะว่าทำนางสาววิไลวันกองก่อน นี่แหละพ่อคิ้วมองเนี่ยคิ้วมองนางสาวนี่นะ ได้ลูกกันมาหลายคนแล้วก็ยังถึงมันอยากเป็นนางสอกนางสาว ดูไม่ได้ดูไม่ได้อีนางกองก่อน พร้อมกับนายเอกชัยควงหูงานว่าค่ะอันนี้สมควรงานด้วยล่ะ
<laughs>
มาที่เขามันถือบ่ได้ คือก็พอบ่คุ้มครึ่งว่าค่ะค่าคือละพอ ว่าท่านได้แข่งด้วยว่าค่ะบอกว่า มาอุกมา
เบิ่งตำราอยู่ปู่
ค่าแข็งนี่เรื่อง
ครับปู่
ถ้าจังไดถึงไม่ท้องท่านทอนิ้วโป้งตีนบาทมาเชื่อเกิดมาคือเด็กบ่ถือบาท อ้าวหายมือโชคมือราบมือโชคมือมันสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตากันแล้วลูกเด้อสำหรับอีนั่งก็ก้อยกับบักเชื่ออีบ่ได้ให้พิเศษด้วยล่ะให้น้ำกันหมดด้วยล่ะ
จ้าปู่
ได้เงินน้ำกันบ่ถือกันสิเฮ็ดจังได
ครับปู่
บ่มีเงินก็บ่ได้ซื้อล่ะว่าซั่นยังมาเถียงพออีกอยู่ ก็บ่มีกันนั่งเบิ่งเขาบ่ว่าอยู่เนี่ย98กับ98เท่านั้นมันออกไปคือห่างมันได้
โอ้ย
คือออก98มันออก90ก็เรื่องของเขาคือออก มันห่างได้อยู่บ่คือ อ้าวคือได้โชคได้หมานอยู่หรอก หมอ คักแน่ทำกันอยู่หั่นล่ะ หนูหน่อยเงียงฟังก็แล้วผู้ใดเว้าหยังก็ได้หมดยัง
แล้วจ้าปู่
หมดแล้วบ่
ครับปู่
หมดแล้วจะได้ไปกินข้าวกินปลา ผู้นั้นลูกร้านเฮ็ดอาหารไปมารถขั้นนึงพุ่น
ครับปู่
จะกินเหลือบ่ล่ะลืมบ่
จงไว้ยิ้มกินน้ำเด้อปู่
โอ้ยังบ่เหลืออยู่หรอก
เนี่ย
จะกินหมด
เนี่ยมันเลยปู่
กินหมดแล้วลืม
ครับ
มือนี่เนาะลืมมือนี่เนาะ
ครับปู่
มือนี่อีพอมือเป่าบ่พอแล้วว่ากูอะไรว่าแต่มือเป่า
<laughs>
อ้าวก็มืออีหลีดีล่ะมันออกที่เวลาเนาะเธอจังไหนจ้ะ
ครับปู่
มันบ่แน่นอนหมายเวลามัน
ตื่นขึ้นมาเพิ่งแดงกินครึ่งยงยิ้มก็ได้
บ่เขียวงงบ่
บ่เขียวยงจังเที่ย
มันจะติดไฟแดงเนาะอีหมอ
ติดไฟแดง
ติดไฟแดงมันมึงไว้คือมาค่ะ
ครับ
กูบ่ได้ไปใช้น้ำบาดน้ำเมืองเขาดอกกูใจอ่อนแล้วว่าทำลืมว่า
ผู้ขับรถก็น่าเศร้าดิปู่บ่เป่าละ
นายหลายนายหลาย บักหำหน่อยก็บ่ได้
ครับ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอาแต่คือหำหน่อยคือจังได๋คือได้เงินหมด
ครับ
อ้าวคือค่อยหำหน่อยจักหน่อยเนาะ
ครับปู่
จ้าปู่
ให้หำหน่อยเอาจักบาทเนาะ เฮ็ดงานอยู่เรื่อยคุณ
จ้ารถกระเรียนให้ปู่
ครับ
เรียงไปหัวคนนั่นล่ะ เอาก็คือฝากไปให้เด้อเป็นน้องล่ะ
จ้า
ฝากไปให้หำน้อยเด้อ
ครับ
มือนี่แหละฝากมือนี่ยืมจะยืมหัวคิ้วเขาเด้อพอฝากไปนะ
ครับ ครับปู่
ฝากไปจะเก้าทิพย์ปะ
90ติปู่
ฝากไป90 บาทแล้วลูกเด้อ
ครับ
ไปให้เขากินน้ำแล้วผู้ใดก็ได้
เอาไปให้ช่วงใดล่ะปู่
ช่วงไหนวะคือช่วงบ่ายๆ
ครับ ช่วงบ่ายๆ
มันคือเวลาบ่ละยืม
ส่งบ๊ายบาย
ช่วงบ่ายๆเรื่องนั้น
<laughs>
มันคือเป็นจังขันทั้งบ่ายทั้งแรงว่ะ
อารมณ์ปู่คือหลายแน่นอนเดี๋ยวนี้ <laughs>
บ่ายแล้วก็แรงนะคันว่าแต่เช้ามันเกินเวลาแล้วนะ
ครับ ครับปู่
เนาะ
ครับ
มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้คือ เอาอย่างนี้ สองทุ่มครึ่งก็มีว่ะ
ครับ
ว่าสองทุ่มครึ่งนี่คือไปหากินก้อยเยอะหรอปะ เปลือนใจ ถือว่ากินก็บาทนี่
มีกินก้อยเด็กติปู่
คือไปหากินก็ข้าเปิด
ครับ
ข้าเปิดกับอึ้งนั่ง อึ้งนั่งราชาขาเลย
จ้าปู
ครับ
อึ้งนั่งราชาขาเลย พาพ่อไปข้าเปิดแล้วมือเรื่อง
จ้าปู่
ข้าเปิดก่อนเด้อ
คาเฟ่ก้อยเด็ก
มือบ่ละข้าเปิดก่อน
มีครับ
มี
อีพอ
มี
จ้าปู
ข้าเปิดมันถึงมือก่อนอยู่มือเฉยๆเนาะ
จ้าปู
ครับ
ข้าเปิดร้านนั่นน่ะอยู่ในป่าอยู่ในหลืบ ว่ามันธรรมดาเด้อ เขียนเลขไว้พร้อมมาลืม เขียนหมายเลขไว้พร้อมอีนั่งราชา จับ GPS ด่วน
จ้า
จับไว้เลย รหัสคุณมือรหัสพร้อมเลยรหัสตอนเริ่มตั้งแต่สองทุ่มครึ่งไปเลย
ครับปู่
เพราะว่ามือรอบหรือพอ รหัส เจ็ดเจ็ด เจ็ด
อืม รหัสตองคักเด้อปู่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด อีพอเก็บจอกพอเป็นจังไง
เนี่ยเดี๋ยวมันเจ็ดจอกแพ้เจ็ดจอกครับปู่
แต่เก็บจี้อย่างนี้
เจ๊จิ้มจี
เจ็ดจี
จำบ่ได้บ่
โอ้
เจ๊จี
ปู่ก็ค่าล่มหลายโว้ย
ว่าเป็นธรรมดาเลย
เจ็ดจีวเนี่ย
เก็บ เก็บบ่เอาไม่เก็บบ่เอา
เจ๊จวกไอ้ยิ้มนี่
เจ็ดจอก
เก็บจอกก็เก็บตี มันก็ได้ทั้งขันตัว
หนึ่ง ไอ้ยิ้มหนึ่งเจจี
ถ้ากันจำไว้นะลูกหลานเก็บตี เนาะเก็บตัวเขาเก็บตีเว้า
ครับปู่
เขาไม่ได้อื่นแล้วอื่นเลย
ครับ
แต่ว่ารหัสเขียนไว้แล้วเก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บเนาะจำได้โอเค
จ้าปู
รหัสนี่
เป่าวะพอเป่าวะเก็บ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 
รหัสนี่ตรงเป๊ะได้ติปู่
ว่าตรงว่าถือไปถือกันนะ ค่าฟรีก่อนหรือ
คาเฟ่ก้อยเด็ก
เข้าใจ
เข้าใจครับ
มันหากินยากก็คือ
ครับปู่
เจ๊จี
บักพร้าวกับหวานนะมึง เออเอาครั้งนี้แหละเขาถึงยกไปกินข้าวกันแล้ว
ครับ
เขาเอากับเขามาหลายอย่างก่อน เนาะ
ครับปู่
นะ หาลูกรักมือขบมือรักมือขบมือมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกคนนะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆ
สาธุสาธุ
หัวเจ็ดจี
เจ็ดจี
โอ้ยเจ็ดจี
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะก็เป็นช่วงสายๆค่ะ สำหรับแนวทางปู่ตาค่ะก็พาลูกหลานม่วนเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดมักก็จั่งตามเนาะค่ะ FC ท่านใดบ่มักก็ผ่านค่ะ เพราะว่าทางช่องก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้พ่อแม่พี่น้องเรารับชมรับฟังเนาะค่ะสำหรับ FC ที่ รอคอยเสียงปู่ตาค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาเฮามื้อนี้เนาะค่ะ <coughs> ช่วงบ่ายๆค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าปู่ว่ามันบ่ทันแล้วเนาะค่ะก็มาเอาแนวทางช่วงบ่ายๆกับช่วงแลงๆแล้วก็ก้อยเดึกเนาะค่ะ ปู่ว่าค่ะ รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะนี่เป็นแนวทางของปู่เราเนาะค่ะ ค่ะสำหรับก้อยเด้อปู่ค่ะ รหัสคาเฟ่ก็คือ7777ค่ะ พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ปู่บอกว่ามื้อนี้แลงๆแล้วก็บ๊ายบายค่ะ ก็คือ90ค่ะ90 9กับ6ก็ตัวเดียวกันก็ให้พี่น้อง FC เฮาพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดมักก็ตาม FC ท่านใดบ่มักก็ผ่านเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางค่ะ เพิ่นบาเพิ่นบนปู่ไว้เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นสำเร็จเพิ่นก็ จะถวายกลองยาวค่ะ FC เฮาก็ สำเร็จแล้วเนาะค่ะ ได้สมดัง ที่คิดแล้วเพิ่นก็มาถวายกลองยาวค่ะ ค่ะ FC ท่านใดอยากมาร่วมงานเนาะค่ะ อยากใส่ชุดสาวรำวงคือทางทีมงานก็ ค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มาร่วมม่วนร่วมสนุกเฮฮาไปทางช่องเนาะค่ะ ค่ะใส่ชุดสาวรำวงมา ร่วมงานก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนในวันที่ 29 ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ มีช็อตเด็ดๆ ค่ะ จากปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ปู่ตา แล้วก็ช็อตเด็ดกว่านั้นก็คือปู่ชีปะขาวจะเป็นคนให้โชคให้ลาภ ปล่อยโชคปล่อยลาภเองงวดนี้ แต่ว่าปู่ตาเฮาก็บ่ยอมแพ้ค่ะ จะลอยยกมือ พี่น้องเอฟซีเฮาค่ะ เอฟซีท่านใดมาบ่ได้ก็ติดตามคลิปเนาะค่ะ มาเบิ่งปู่ตาเฮาจะยกมือตัวใด เพราะว่างวดที่แล้วปู่เฮายกมือ 15 เนาะค่ะ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ยาวพอสมควรแล้ว ขอให้โชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มีทั้งรอบบ่าย รอบแลงค่ะ รอบก้อยดึก รอบ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ มักรอบใดพี่น้องเฮาจั่งลงทุนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ค่ะ โชคหมานสุผู้สุคนค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ